สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่น้อยเฮ็ดอีหยังฮู้บ่ สิไปเซอร์ไพรส์คุณนายพิน มื้อนี้คุณนายพินออกจากโรงพยาบาลนะคะ วันนี้แม่พินออกจากโรงพยาบาล ก็เลยจะไปเซอร์ไพรส์หล่อน เพราะว่าเดี๋ยวหล่อนก็สิไปเมืองไทยแล้ว อีก 2 มื้อหล่อนก็สิขึ้นเครื่องไปเมืองไทย แม่น้อยตั๋วว่า บ่กิน นางโทรมาว่า กินอะไรกันก่อนหนูไปเมืองไทยไหม บ่ บ่กิน บ่ว่าง ไปโลด กลับมาจั่งกิน ว่าซั่นว่า <laughs> นางโทรมาแต่หลายมื้อแล้วล่ะ วันนี้แม่น้อยก็เลย เมื่อคืนน้องขวัญมานอนนี่แหละค่ะ น้องขวัญนอนนำแม่ แม่น้อย บัดนี้น้องขวัญเมือไปหาแม่ เพราะมื้อนี้ต้องไปรับแม่ออกจากโรงพยาบาล มันก็เลยโทรหาแม่ปู ปูเรียนอยู่บ่ เรียนอยู่ เลิกจักโมง เลิกบ่าย 2 ไปเซอร์ไพรส์แม่ใหญ่พินนำกันบ่ เออ ปูว่าสิชวนเจ้าอยู่ เออ ซั่นได้ โอเค ไปกินตำบักหุ่ง แม่บ่อยู่ก็สิบ่มีเครื่องแม่นบ่ล่ะ แม่น้อยก็เอาบักเขือเทศกับบักนาวไป เอาแคบหมูไป เอาขิงไปกินกับไส้กรอกแม่ใหญ่พินนี่ล่ะ บอกน้องขวัญว่าแวะร้านจีนเด้อ ขวัญไปแวะร้านจีนนะ ว่าซั่น ทำไมป้า ร้านพม่ามันก็มี โอ้ย อย่าเชื่อใจ บักหุ่งมันเหลือสองหน่วย มื้อวานมึงเห็นก็จริง แต่มื้อนี้มันอาจสิหมดแล้ว แม่น้อยว่าจั่งซี้เนาะ บัดนี้ก็เลยว่าแหละ ร้านจีนนั่นแหละลูก ไปซื้อบักหุ่งมา เดี๋ยวป้าสิ ป้าบ่ต้องบอกแม่เด้อ บอกว่า แล้วก็ซื้อของมาให้ป้า แล้วก็บ่ต้องบอกแม่ คันแม่ถามว่าซื้อไปให้ใคร เออ ป้าน้อยฝากซื้อ แค่นั้นจบ เออ ป้า แล้วป้าจะไปตอนไหน ว่าซั่น แล้วหนูจะแม่มารับ เอ้า ก็ซะว่าเซอร์ไพรส์เนาะ ก็มึงมารับกู แม่มึงก็ฮู้ตั๊วเนาะ มึงกลับมาจากโรงพยาบาลแล้ว มึงก็พาแม่มารับกู แม่มึงก็บ่ฮู้ตั๊วว่ากูเซอร์ไพรส์ แม่มึงก็เซาตื่นเต้นตั๊ว ว่าซั่น เดี๋ยวป้าสินั่งรถเมล์ไปเอง ก็เลยว่าจั่งซี้นะ แม่ปูเลิกบ่าย 2 แต่ว่าแม่พินสิมาก่อนอยู่ แม่น้อยได้บอกน้องขวัญว่า ถ้ามาก่อน ก็ให้ตอดๆ ส่งข้อความมาบอก เดี๋ยวป้าสินั่งรถเมล์ไป ก็เลยสิไปเซอร์ไพรส์ ไปปลอบใจน้องนั่นแหละ ให้กำลังใจน้องแหละจ้ะ จั่งใดก็ทิ้งกันบ่ได้ดอก อยู่กันสามคน ถามว่าอาการแม่น้อยดีขึ้นบ่ ก็เริ่มดีขึ้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็สิย่างออกไป มันถืกลมถืกหยังแน่ ตั้งแต่ป่วยก็ยังบ่ถืกลมถืกหยังเนาะ ก็สิย่างออกไปให้มันได้อากาศแน่ ให้มันปรับร่างกายนำนะคะ นั่นน่ะ รถเมล์แม่น้อยก็สินั่งคันนี้ล่ะ ไปหาแม่พินผ่านหน้าบ้าน เดี๋ยวเฮาไปเจอกันอยู่ตรงบ้านแม่พินต่อนะคะ หลานเป็นใจขนาดเลยเด้ หลานก็เป็นใจ เป็นใจซอยกันตั๋ว <laughs> ไปฮับป้ามา บ่ได้ป้าสินั่งรถเมล์มา บ่ให้นั่ง มันไปฮับป้ามา มันเอาแม่มาไว้ก่อนแล้ว มันจั่งไปฮับเอาป้า เร่งแม่ปูแล้วว่าเรียนเสร็จแล้วฟ้าวมา เพราะว่า เออ รีมันสิเฮ็ดงานบ่าย 3 เออ แอบแอบทางไหน
เราจะบอก มุดเข้านี่ไปเลย
กูเดินไปเข้าหลังบ้านเลยดีไหม
เข้าหลังบ้านได้ไง เปิดอันนั้นเห็นจัดเลย
เออ เสือกมันนั่งอยู่ตรงห้องรับแขกซวยเลย เดี๋ยวกูเดินเข้าฝั่งนี้นี่ ทางหน้าบ้านทางนี้นี่
เดินอ้อมนี่เลย
เออ
เดินไปตรงนี้เลย
โอ้ย เจแมนเข้ากันดีเนาะ ป้ากับหลาน แอวกูสิหัก อยู่ไหน เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ
ใจหมดเลย ตกใจหมดเลย
เซอร์ไพรส์ <laughs> บอกว่าไม่มาไม่กินไม่สน เชื่อไหมล่ะ
ไม่เชื่อหรอก
<laughs>
ไฟอันนั้นน่ะเสียแล้ว
โอ้หามึงไฟคือมือแท้
อะไรจดหมายอะไรของแม่
ไฟอันนั้น
โอ้ยซื้อทุเรียนดิบ
ไม่อยากกินทุเรียนสุก
มีดปาดทุเรียนกับน้อยแท้ เดี๋ยวอีปู่มา
มันดิ
เขานัดกันแล้วมื้อนี้อีปู่มาบ่ายสอง
ใคร มัน
ทุเรียนดิบมึงจะซื้อทำไมทำไมไม่รอไปกินเมืองไทย อีก2 วันมึงก็ไปแล้วนี่
หนูยังไม่มัน
โว้ยกูเป็นความดันมึงเดมาได้ทุเรียนนั่น
เออจดหมายอะไรแม่มา
บัตรธนาคารแน่นอน
ชำระหนี้ตามกฎหมายให้มึงใช้หนี้ตามกฎหมายไง
เออบัตรธนาคารที่หนูสั่งผิดอ่ะ
ใบนั่นไงใบ ATM มึงที่กดผิดแหละรหัสนะ
หนูเป็นคนสั่งมาเองสั่งไหม
ใบเก่าใช้ไม่ได้
ใช้ได้
ถอดเสื้อก่อน มาเด้อจ้าบัดนี้ตำปูจ้าตำปู รอแม่ปูให้แน่มาน้องขวัญก็สิกินก่อนนั่นแหละจ้าเพราะวันมันสิต้องไปเฮ็ดงาน ลวกข้าวปุ้น อบโอ้ย
โอ้
ร้านติงมาหัวยายสิดวนใส่ตาตำบักหุ่ง อบใส่กอกแล้วก็ปลาขิงแล้วก็อันมีอันผักซี่แอม อันนี้ก็แคบหมูบ่ทันได้เทลงเดี๋ยวให้เขามากินก่อนยังสิเทลงพี่น้องซ้ำนี่ก็กินละเดี๋ยวแม่พินก็มาแม่พินเอาขยะไปทิ้งก่อนไปอยู่เฮือนขยะหลายๆเอามาพอดี แม่นบ่เสียงเปิดประตูบ้าน โอ้ยผีหลอกบ่เฮ้ยจังไหน มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอามากินมันจะคอยไอ้ปู ให้เอิมกินก่อนมันรีบเอาหากุญแจบ้านไม่เจอสิเดี๋ยวนี้
แจไขนั่นล่ะ
มันอยู่ในตู้ในนั้นนะห้องอันนั้นนะเออ
ห้องเล็ก เอาหาบ้านบ่ได้อยู่บ้านโดนหากุญแจบ้านบ่เห็นพี่น้อง ผู้ลองคนขับจักรยานเลยเฮือนพี่น้อง
อ่ะ
มันบ่ได้ใช่ <laughs> สิมาเซอร์ไพรส์เขาจังไดจังเลยเฮือนเขาก็
เราจะเอาไว้ไหนอะ
พวกละคนว่าย่ายกว่าจะไปเซอร์ไพรส์พี่พินมาสั่นปั่นจักรยานย่ายอันปั่นจักรยานเกยเฮือนเข้าไปแล้ว ว่าสิมาเซอร์ไพรส์เขาได้หัน
อันนี้ยาตอนเย็น4 เม็ดเก็บไว้
แบ่งใส่แก้วไว้ก่อนสิเผื่อแม่มึงรู้
นี่ไง
เออ
ตอนเช้าไม่ต้องแกะ
เออเออกำลังจัดยาไว้ให้แม่เบิ่งแน่ยาค่ะนะนี่
แม่เอาอันนั้นดิหนูจะรีบกินแล้วหนูไปแล้ว
นี่มากินข้างป้านี่มา กินได้เลยลูกมา นี่มานั่งข้างป้านี่ทางนู้นให้นะมันจะไปเห็นงานบ่าย
ไปไหน
3นะอีกเมื่อกี้นาทีมันก็สิไปแล้ว มานั่งกินข้างป้านี่ ทางนู้นให้น้าปูนั่ง กินไปเลยมึงเพราะมันจะไปทำงาน
แล้วถุงอันนั้นน่ะ
ถุงยังอีกมัน โอ้ยสมบัติหลายแต่
อันจำว่าได้บ่แน่ใจแต่ว่าจำว่าเห็นถุง
จะมาเซอร์ไพรส์เขาโอ้ยปั่นจักรยานไก่ลีๆกูเห็นมันขี่จักรยานไก่กูไปเอิญเอากันแม่กวะ
กูเห็นถุงทั่วกูก็ได้เอาเพื่อนหลังนี้
เออมันจะมีถุงรั่วอยู่หน้าบ้านมันต้องสังเกต <coughs> โอ้ยไอ
เอาพื้นมาได้นะ
เออ
เป็นไง ยอกโมฮาเลียวะ
มันสิมาแบบ happy birthday ดิ
ไม่ใช่วันเกิด
เอาให้ร้านกินก่อน
ไม่ยังคงมีชีวิตอยู่ไง โมจับทอนมันไม่ใช่พรุ่งนี้เหรอวันสุดท้ายที่จับก็
กินบักทุเรียนอันกินบักทุเรียน
เซิร์นแซบค่ะเซิร์น
กินบักทุเรียนดิบสู่บักทุเรียนอ่อนนี่ต่างหากนั่งพาง่อมง่อมอยู่
เอาคือบ่เอามาปลาทุเรียนเดี๋ยวก็คือบ่เอามาแกงหัน
บ่ดี
นี่มันกินไปแล้วเครื่องนึงยังเครื่องนึงบักทุเรียนอ่อน
โอ้ยังอุตส่าห์กินอยู่เนาะสิไปเมืองไทยอยู่ปานใดก็ยังกินอยู่เนาะ
เออมันอยากหลายคือว่าอีก2 มื้อก็ขึ้นเครื่องแล้วไปกินอยู่เมืองไทยพุ่น
อะไรไปซื้อกินแพงเหมือนกันบอกมุกบอกทุเรียนอ่อนต่างหาก เอามาซุปก็บอกหมี่ยังเหรอทุเรียนอ่อน
ตำได้ด้วยล่ะสู
โอ้ท่านละล้างมือ เมื่อย
เอาแล้วพวกเด็กอะ
เดี๋ยวเขาเอามาส่ง
อยู่โรงเรียนตัว
มันทันได้เลิกเบิ่งนาฬิกานี่แม่ มันแต่บ่าย 2แล้วก็เลิก4 โมงแลงพุ่นว่านักเรียน อันนี้นักเรียนเฒ่าเลิกบ่าย 2
แต่ เอาเตรียมมาให้ปูวะนี่ ซิมนะเด้อ
เอารถมาแรงไปสิเบิ่งลูก
จับปะ
เอารถมาแรงไปสิเลี้ยงลูกให้บ่กวนศอกศอกพุ่น
ให้แม่ยายน้อยเลี้ยง
โอ้ย
โอ้ย
ยานได้ขายาร้านยกคอ
อำมาลานมาหับกูอยู่มึงก็จะสิให้กูเลี้ยงหลานก็พอดีล่ะกูจะจับหลานหักคอจิ้มแจ่ว คือสิแซ่บคักนอกคนลางคนบ่ได้กินข้าวแต่มื้อเช้านี่
เฮ็ดหยังอยู่
เอามันก็ฆ่าแล้วนะแม่มันน่ะดิ มันนอนเฮือนเอื้อย เอื้อยก็ปลุกมันเอื้อยอย่ามันตื่นบ่ทัน
เตรียมเสร็จแล้วเหรอกระโปรงกระเป๋าเดินทางอ่ะ
เอา ฉีกกิน
ไอ้ยังปลาบ้านนี่สิเป็นปลาคนอยู่เมืองไทยเปล่า
ไม่เออรี่
นึกว่าจะเอาปลาหวานซื้อปลาหวานไปฝากคนอยู่เมืองไทยก็สิโพดโพดละ
เขาสิเอาอันจิ้มตามันแต่อยู่สนามบินพุ่นแล้วเขาสิซื้ออันนี้ไปฝากเขา ทองหั่นน่ะเขาพาได้ปิดไปสิพาไปซื้อแหวนพงแหวนเพชร ร้านอยู่ซานวิเคนทันได้ปิดเด้ไป ซื้อทันอยู่เขาปิด6 โมงแลงพอได้ร้านทองน่ะ กินแม่บานนี่ ปื้ออกปื้อใจบ่ เป้ากิน
ยังไม่ได้ใส่เลยที่ซื้อ
ยาอยู่ในแก้วถามึงอยู่นั่น
เอาซื้อกันแล้วไม่เห็นใส่กันสักเส้นหนึ่ง
ซื้อให้ลูกเนาะบ่ได้ซื้อให้เจ้าของนี่
ฮะ
ซื้อให้อีบีบี โอ้ย อิ่ม
อันนี้ไม่ได้ใส่
นั่ง นั่ง
แม่นยัง อย่าพึ่งเศร้าเมื่อยก่อน หัวสมองกำลังเป็นรอยหยักกำลังมาค่ายอยู่นี่อัน
นั่นขิงกูหั่นไปถามมึงแล้วเนี่ย
พี่น้อย
โว้ย ของอีพิน
เอา
เอามากินเฮือนมันคือเก่าละซื้อมันน่ะ
โอ้ยกอดยายซื้อขนมยาย
มันเฮ็ดใส่กูค้อนหนึ่งว่ามันเครื่องแขนพุ่น
อะไรเหรอ
เฮ็ดประชดเนาะ
เออ มันเฮ็ดประชดเนาะ
บ่ฮู้โตอีกว่า
ซื้อนี่มันเฮ็ดให้บ่ดีเด้
เจ้านี่บ่รู้เรื่องอีหยังเลย
ถ้าซื้อกินมันเฮ็ดให้บ่ดี
ต้อง
ขายแต่ว่ากินฟรีมันเฮ็ดยังงามให้ยังว่า
ถือ
มันบ่ได้นั่งอยู่นี่ดอก <laughs> อีมันเฮ็ดก็ได้
สั่งก็สั่ง
เออ อีมันเฮ็ดก็บ่ได้นั่งอยู่นี่ดอก
บอกเลยอย่าไปบอกต่อเลยฟัง
ว่าขอกินแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย